สองเสี่ยวสองสาว โสด พากันกอดคอกันโสดข้ามปี
ตะเมยตอนแรกมาไปอ้อเซียนนะ
ไปอันนั้นไปอยู่ใน สนามไส้ก่อน
มียังอยู่สนามไซ
ไปกินอยู่เฮือนโมเด้
สุดสายแล้วเนอกวันแรก
ก็เอามาในก็ขี่รถ จอดเต้นมาเบียร์ตั้งอยู่ในนี้เจ้าป้อง
ชื่อเบียร์ชองปองซักกัน
เออ
แจ็คแค่มาว่าแต่
แล้วมันขายให้ช่องขายช่องปองนะ
หกปองหกปอง
ถ้าขายเป็นชุดเลย
ว่าเพิ่นได้มีหยังก็ว่ากันเด้อ
ว้าวเบิดแล้ว
ต้องเกรงใจ
เวลานี่บ่มีหยังว่ามีแต่หยกอย่างเดียวเวลานี่นะ
เออยก
หยกอย่างเดียวเวลานี่ ต้องมีจอกม่วนนักบาทเลย
ทางนั้นบ่กินเบียร์บ่ทางนั้นนะน้องละ
ไอ้บ๊อกบ่ได้กินบ่
ทางนั้นบ่เพิ่นบ่กินบ่
กินนะ
เอาเบียร์นี่
เออเบียร์ให้เลยนะแม่โอ้สุพอแหละ
จะพอจังบ่เห็นยกเนาะ
กินเบิดทางนี้
แม่ก็ซองปอง
เพิ่นยกเป็นปองได้นะ
บ่ต้องเกรงมีหยังเอาลมเพิ่นโลด
แบบมองหน้าก็หูใจแล้วต้องลบ
ฮู้ว่ามักบ่
เอา มองหน้าก็หูใจแล้วต้องลบ
ได้ต้องคุยได้มื้อนี้เพิ่นมาฮอด
อืม
อะไรอันนั้นตะเวนจับมาพี่เนี่ย หลับต้องกินยา เบิดอะไรนี่ก็เอา
ให้เบิ่งแห้งนี่นะ เก็บดี
ใครครับเพื่อนกันเองเนี่ย
มีอะไรก็พูด
อื่นฮะต้องขึ้นข้อจะหนึ่งด้วยครับเพื่อน เพื่อนได้มาจำลังกันได้
ชุดน้ำแกงกับตัวเนี้ย
พูดกับพ่อตาแม่ยายเขาก็พูดไป
น้อยว่าฉันไม่ได้ตื่นเต้นกับเทศกาลอะไรเลย แต่โบโถดด้วย ฉันไม่ได้ตื่นเต้นอันจะไม่ตื่นเต้นกับเทศกาลอะไร
ใช่แล้วว่าเพิ่นสิไปฉลองกันปีเก่าหรือปี
ๆตึกว่างอยู่วะ
เขาที่ให้เปิดตู้บ่
เอามือมันสิเป็นอีจัง เนาะมือมันแล้วเนาะ อยู่ไสเขาก็เปิดได้ไอ้มือนะ
หรือว่าแม่นัดแล้ว
หมู่ชวนไปวง
เออสี่คน
ต่อจาก4-5ชั่วโมงได้เพิ่นฮอดเที่ยงคืนนะ
หมู่ชวนไปวง
ให้ชวนในวงนะ
เด้
แม่นบ่สาวเองก็
เพิ่นอยากเขาวงเพิ่นมาจากไทย
บ่จะซื้ออะไรก็เจ้านะ
ซื้อใจ
ซื้อจันเนาะ แม่นโยนให้หมู่บ่ บ่น้องมาตานะ นานเห็นบ่
แนวนี้แหละ
เอาดูว่าอยากไป
ไป
แน่
โอ้เว้าปานนี้ไผสิปฏิเสธเนาะแนมหน้าพร้อมเว้า เออ
หนึ่งสายตาใช่ไหมบ่กล้าปฏิเสธเนาะ
ปฏิเสธเจอเฮ็ดได
นี่มีหลาน
สองเสี่ยวกอดคอกันโสดข้ามปีแล้วใช่เพิ่น
ของแท้
ว่าจังมาหากันได้เนาะอยู่บักไกลกันยังมาหากันได้
กอดคอกันโสดมาแรงค่ะ
ว่าแบบนี้ปลานมก็อกหักและน้องน้ำตา กอดคอกันโสด
พาไปคบซ้ำไหน
แม่นแหละแม่นอยู่น้องตาก็แม่นอยู่หนึ่งมายังบ่มีคำว่าบอกคงบ่ฮักหรือว่าคบหากันเนาะ มันต้องมีคำเว้าได้ ต้องมีการว่าคบกับอ้ายบ่หรือว่าฮักกันนั่นนี่ก็ว่ากันไปแล้วเนาะ จังเจิญคำว่าคบหากัน
ยกอีกเลย
เจอจอกลายได้จะหน่อยนี่
ชายอยู่นำแบบคือแบบเฮีย เราทำสวนไม้เป็นยังไงนะเป็น
น้องนวลตายกก็อย่ากินได้ได้น้ำเปล่าได้นะ แน่นท้องเลย
ยังจะแน่นท้องนึกดิ
มันหวานได้กระเป๋า
แบบคือเฮียนี่มากับลูกชาย
โอเคนะทุกคนนะคะสำหรับเราก็สิขอตัวจบคลิปไว้เพียงสำนี้ก่อนเนาะบัดนี้
อยู่หันเบิดคือเฮีย
เป็นจังได
บ่คือของเฮียนี่มอบในสวน
ทาง
ครับอยู่ในสวนอยู่
ปลาหนุ่มและก็ทางน้องน้ำตาเนาะ สิได้เลยกันมาลุ้นกันต่อไปทุกคนเลย
เขาจะพ่อตอนนี้หมกเรียกกระโดดตายทั้ง
บ่ยังอย่างเสมอน้ำกล่องจะบ่เหลือ
ขอบคุณ FC
เบียร์ก็ดีแต่มีแต่ว่ามันเป็นอัน นั้นเนาะเบียร์ฟองเบียร์เนี่ย
คือถามว่าลูกชายผมนี่
ปีใหม่แล้วทุกคนเลย
แต่ในพ่อก็ยังบ่รู้จักเลย
มีสุขภาพ
ถามลูกชายเลย
ร่างกายแข็งแรงเนาะ
โอ้ย4 ปี
ตอนมาในใจว่าจะกินข้าวโสดกินได้ ฝาดใส่ไข่
ก่อนไว้พบกันใน
เปลี่ยนแผนเลย
ปีหน้า
เจ้าถ้ามีผัวแม่นบ่
สบายดีเด้อ
ไปสาวโสด
แน่
โสด
ชาวอูชาวคาอายเด้อซะ
ยังบ่รู้แบบคือเฮียนี่บ่พ่อก็ยังบ่รู้ว่าเฒ่าแก่คนนั้นคนนี้
เบียร์
เราไปอยู่เมืองไทยได้
ไปกินน้ำแดงบ่เอาจอกมาไหม
จอกไปไปเด็กๆโตแล้ว
น้ำแข็ง
อยู่
เอาจอกไว้
อยู่แหละ
เอาไปเบิดนี่
ไม่เกิดอยู่นี่ เกิดอยู่นี่ไปอยู่ไปเหมือนไป
ก้อนบอก
ใครแล้วทำไปแล้ว ทำไปแล้ว
สาวโสด
ไม่โอ้แสดงว่าเขาโอนเข้าไปในครัวเท่าแก่เขา นั่นแหละ คำว่าเท่าแก่เขาต้องมีเงินพอสมควรนะ
เดี๋ยวจอกนะนี่จอก
สำนวนครัวได้ ไปคือเฮีย
ไปเลย
ก็ผมได้ศึกษามาก่อนเนี่ยจะมีแฟนเรา
ได้ยัง
เราจะต้องมีเงินนะ ที่จะเอาเด็กเข้าไปเข้าโนสำโนครัวเราอะเหมือนเด็กบุญธรรมลูกบุญธรรม
จะมา
คิดไม่ออก
ได้ยัง
จะไผ่มาเป็น
เองนั่นคือเฮียนี่
ชอบอะไรหน่อยนะ
แม่นได้
แล้วลำพูบาลำพลอยเปิดใจในเงิน
อะไร
แล้วก็ทำเอง
เอาเพิ่นล่ะเขาคุยกับเพิ่นแล้วบอกว่าโสดมีไผ่วะ
ที่นู่นเลยนะ
เออ
คนน่ะ แสดงว่านิสัยเหมือนผม
จะคุยกับไผซะทุกมื้อนี้ซะ จะคุยกับไผซะ
นี่คนนี้
ผมให้
ผู้นี้น้องหลาแล้วบอกเอื้อยอยู่
นี่
ผมเอาหมู 105 โล
ใช่
มันเกินนั่นเรา
นี่เด้
มันทำ
เราบอกเอื้อยว่าเราไปหมิ่นในช่องเอื้อย อันที่ว่าคุยกับน้องนวลตาเป็นแฟน
ตีนอีกแก
เขาบ่ได้คุยกับเรา
บ่ได้คุยเหรอ
พวกพม่าเนี่ย
อ๋อ เราเคยแชทมา
ไปเอามาทำงานเลย
แต่เปิดใจตะกี้พุ่นติ
เออ เราเคยแชทมา เราก็บ่ได้คุย
เคยคุย
ฟังภาษาไทย
เคยคุยเคยลมแหละ ยามแล้ว
หลายแฮง
ไม่รู้เรื่อง
น้องจันเพิ่นบ่อยากมีผู้บ่าวบ่ซะ
ไปเบิด
อยากมีบ่ผู้บ่าวจัง
มีอยู่ แต่บ่มีไผเอา
บ่มีไผเอา
หน้าตา
ว่าอยู่ไทยอะ
สัมภาษณ์เปิดใจแล้วนะ
เดี๋ยวสิเปิดใจแล้วได้นี่นะ มักผู้บ่าวทางใด ผู้บ่าวลาวบ่ ผู้บ่าวไทย
ลาวก็ได้
เบียร์ก็ซื้อมา
เบิด เดี๋ยวสิแจกอันเฟซแจกไลน์ มีบ่เฟซไลน์อะ เดี๋ยวหาผู้บ่าวไทยให้
คือ
เนื้อฝากโตหน่อยเด้อ
100
FC ได้สนใจมาหาทุกคนเด้อ
ไปอยู่ประเทศไทยนี่เงินกระเป๋า 100
อยากได้ทางติดต่อทางน้องเพิ่นก็ทักทายเข้ามาได้ทุกคน เพิ่นก็มีเฟซมีไลน์อยู่ เพื่อสิออกช่องได้บ่ ใช้ทางติดต่อโชว์ขึ้นมาเบิ่ง
ลืมเฟซออกไป
เพื่อว่ามีหนุ่มๆ สนใจเด้ สนใจหลายเด้
คงเต็งอยู่ที่จำ
น้องหน้าตาบ่ดอก น้องหน้าตาน่ะมีผู้จองเลย
ขอโทษที่มีมันยกพี่มา บ่ต้อง
ยก ยกใช่ยก
บ่พอมาชาช่อหน้านั่นน่ะ
โอ้โห ผม 30,000 แล้วเนี่ย มากี่วันเนี่ย 30,000 แล้ว
เบียร์หรือว่าน้ำอัดลม
เฟซของอันน้อง
หรือว่ายังเมา
จันเพิ่น FC คนใดสนใจก็ทักทายเข้ามาได้ทุกคนเนาะ นี่เนาะ ตามนี้แหละทุกคนเลย เพิ่นก็เป็นผู้สาวลาวใต้เนาะ อ่ะ ขอบใจ ขอบใจ
30,000 ยังเหลือ 50,000
โอ้ย เหลือประมาณ 300,000 เมื่อเช้าหมดไปด้วย เมื่อเช้าหมดไปล้านกว่า
เมื่อก่อนอยู่
ส่ง QR มาให้เอื้อยเด้อ เดี๋ยวเอื้อยสิโอนให้
มันไม่ใช่งูเห่าอะ งูเห่า
มาหน้าซื้อมาหลายๆ ให้มัน
ใช่
อันนี้มันเหลือหน่อย
มาเที่ยวลาวผมก็มีงบ
เออ มาเที่ยวจนไปทั่ววัด
มีงบเที่ยว มี 100 ก็เที่ยวสัก 70 บาท แล้วยังเหลือกลับ 30 แต่ถ้าเกิดเรามี 100 ใช้ 120 มึงกลับไปมึงหน้าแห้งอีกแล้ว ข้าวไม่มีกิน ใช่ไหม ถ้าผมทำงานเนี่ย ผมทำงานเนี่ย ผมได้กำไร 100 ผมมาเที่ยวแล้ว 50 60 บาทพอ เราไม่ต้องฟักเงินในกระเป๋าเรานะ
ปีใหม่แล้ว ขอให้
ป้าเราบ่กล้าถามโดยตรงเลย เราต้องผ่านสื่อก่อน เรายังบ่สนิทสนม เจ้าเฮ็ดบ่คือบ่ปากนำเพิ่นเจ้า
เออ
เนาะ นั่งอิงกกเสาอยู่
จักสิเว้าหยังเนาะ
มีหยังก็
หยังก็ถามกันเนาะ การเป็นอยู่ในนี่
ยังเขินอยู่เนาะ
นี่ รุ่นนี้แม่งเขินกันแล้ว
เบิ่งกับป้าตองนั่นจังฮู้เป็นจังได๋
มีหยังกะ
มีอะไรก็พูดกันเลยตรงๆไม่ต้องเสแสร้ง
ผมว่าได้ยินแต่เสียงพี่ตองไง
ก็ไม่นะ
ถ้าเกิดไม่ชอบผมก็บอกว่าเราชอบคนเหมือนพี่เหมือนน้องนะ ผมจะพูดเลย คือเขาอนาคตก็ยังดีกว่า
ก็ได้อย่างเงี้ย
เออ
แต่อยู่ในเหตุการณ์ก็อึ้ง
เฮ้ยผมพูดอย่างนี้ทุกคลิปนะดูผมได้เลยทุกคลิปแล้วเด็กนะ ผมจะบอกว่ารักเหมือนลูกเหมือนหลานดีกว่า คือแล้วสาวผมไม่ชอบผมบอกเลยผมพูดแต่ไม่ สบายแล้วสบายแล้ว
ปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่
ปีเก่าปีเก่า
ปีใหม่ปีเก้าท้ายปีใหม่
ดูสิเนี่ย
ท้ายปีเก้า
ดูสิแก้วเขาเต็มเลยดูแก้วผมเนี่ยเต็มเมื่อกี้
เติมเติมเติม
ไม่ได้โอ้โหเติมเฮ้ยเติม
ไม่ได้อยากชนมันเลยเนาะ
น้ำเขียว
เดี๋ยวเอ้ยโอนให้เด้อเอาเงินเข้าบัญชีก่อน
สนุกดีเฮฮา
เป็นไงวะ
แล้วกลับไปก็มีความสุขนะ
บรรยากาศเป็นตะมือ
เออกับมีความสุข
กลับไป
เจ็บหัวแล้ว
ผมกลับไปต้องทุกข์ติดเรื่องงานนี่ใครอยากไปทำงานผมไปได้
ทำงานอะไร
งานก่อสร้าง
ก่อสร้าง
ไปยังอยู่กัน
ทำงานก่อสร้างอยู่
ลพบุรี
ลาดพร้าว
ลาดพร้าว
ลาดพร้าวไปตอน
บ่เทิงบ่เทิง
เป็ดอายุ50
สิละอยากบอก
งานก่อสร้างอยู่ลาดพร้าวเดือนนึงมันได้เงิน3 บาทเลยลูกพี่โกง
โอ้ย
บ่บ่มันบ่แบบคือมัน
นี่
ไม่ใช่
ลูกน้อง
กินแบบมีสิงตู้ปะ
ผมมานี่เบิกคนละ4,000 5,000
อยู่ไหนนะ
ลูกพี่จะมา
เหตุยังแน่ไหนเหตุยังเหตุเป็น
คือแบบ
ยังบ่ได้
อยู่อัน
มันไม่ได้มีอย่างไรในเฮือน
การจัดสรร
น้ำแบบกระติกแบบ
โอ้ทำหมู่บ้านอย่างนั้น
ไม่มีอะไรเลย
ซื้อเต่า
มันไม่เหมือน
ต้องซื้อเตาแล้วก็ซื้อเล็กปิ้งลงทุนทันละกับทาน
2 ล้าน 3 ล้านอย่างเงี้ย
ของสำเร็จมาโหลด
ถ้าลองยังนะเขากินเบียร์บ่ได้
แต่
ไปคิดอยากไปเชียร์นะห้างจ้ะ
เลยจ้ะ
กินเบียร์ไปก็อยากไปเชียร์นะห้างจ้ะ
ไป เบิ่ง
บ่ได้ไปเบิ่งกินบ่ได้เขาเต้นได้จุก
เนาะเบิ่งเพลงมันนั่นเนาะแบบ
สมมุติว่าเต้นไปเต้นมามันหลุดออกมาให้ได้จ้ะ
เป่าไปเลย
เนาะเอ้ามันยังคลำมันกินยังบ่ได้เด้ไปเต้นไปเต้นมามันเสื่อมดังมาไปเต้นดังหลุดให้ได้ซะนะ
บ่ไปเห็นเต้นก็มีความสุขแหละ
เมยเด็กเงิน1,000เท่าไหร่
ไม่ได้ตังค์เดือนนึง
เท่าไหร่
636,000
เฮ้ยวันที่
มื้อนี้หั่น
ให้หลานไปทำงานดิ
เหรอ
700,000
วันที่สองมึงให้ร้านไปทำงานได้ป่ะ
หกลงละ บอกเลยเจ็ดเลยสิเลขเจ้าเนี่ย
อ่ะคือมาให้พูดบางคนเขาแบบปล่อยพูดดังเลยปล่อยคนอื่นพูดช่องคนได้จะไปปินปากเลย
แชทข้อความเหมือนกันคนเนาะยังหูสองคนกัน
ใช่เลยอาลีบะว่าจะ
เรื่องมันลงใจดิ
เออตอนอาลีนี่มาว่าทำตรงไหนจะได้กับบอดี้นะ
เวียงก่อน
เติม
เติมลิฟต์
เขาก็อยากเติมไงเห็น
แล้วและซื้อมาเมื่อเช้าซื้อมาใหม่ๆนะ
ปวด
เพื่อนเราอยากทานเลย
เติมไปคือรู้สึกว่าซีดนะ
เราดีกับลูกน้องก็เหมือน
คนบาปน้ำกับนั่นแหละมันจะสิ
อาบแล้วได้เศร้าดิ
พาไปกัน ผมจะไปดุลูกน้องไปด่าลูกน้อง ผมก็ไม่เจริญลูกน้องแม่งไปทำงานให้ผมผมก็ไม่มีงานทำนึกออกไหมคนเดียวมันทำงานไม่ได้
นี่มีต้นไม้
แม่นเลย ใส่ลูกน้องแล้วเดียวมาได้
มันบ่มีเจ้าที่กับไผเห็นได้
ผมไม่มีลูกน้องผมจะทำได้ไหม
บ่มีทำหน้าก็บ่มีคน
ดูห้าง
ก็บ่มี
บอกเพิ่นเลย
แต่บ่ดีบ่ดี
อยู่บ้านนี่เดี๋ยวเขาไปเปิดบ่หรือว่าก็หาคนเก่านะ
กินในห้องมันแคบ
ซื้อซื้อ
กินได้มวนได้อยู่
มวนไม่ได้หรอกมันอึดอัด
ได้นั่นนะ
นางจ๋า
ขนาดอยู่ก็ยังอึดอัด
เป็นคำได้อยู่นะเพิ่น
มันยังตัวกินบ่ได้มันบ่เมาคือนั่นแหละ
เรากับไม่ดาวไม่ดาวจัดการ
ต่อเติม
เต็งไม่ค่อย
เรื่อยบ้านใหม่เจ็ดหลังก็เจ็ดหลังเสร็จ
โอ้ยสิไปกินจนดึกดื่น
บ่ปานนั้นดอกกินก็
8 7เป็นฮอดครับฮอดดอก8 โมงคือจังข่อยให้อยู่บุดอนจังข่อยนี่5 โมงข่อยก็เมื่อแล้ว
กินอยู่นี่แหละ
เออกินอยู่แล้ว
เอาเป็ดมาคั่วกินอยู่นี่ทำแล้ว
ได้2-3 เดือนหมด
ได้ทางเมืองข่อยก็ใกล้อยู่นี่ หลักทางทงแล้ว
เราถูกแล้ว
เออใกล้ๆนี่
เอาไปต่อเลย
ข่อยมาส่งเมียก่อนแล้ว
นี่แหละบนแก๊สนี่ก็แยกย้าย
บ้านเนี้ยอยู่ลพบุรี
คิดข่าวอยู่ให้มันเบิดเช้า
อ๋อน้ำแข็งน่ะยังมีบ่
มีอยู่มาแลมก่อนนะ
แข็ง
ไปถามลูกชาย
ภาษาน้ำแข็งน้ำแข็งเบิร์สบอก
จุดเบียร์คนนี้
ยังเลย
ยังก็ไปที่หูแล้ว
เบิร์ส
ร้อนแล้วนะจังหวะ
จ้า
แล้วน้ำกระติ้งยังสับบ้านเฮาเด้
ติ๊กน้
น้ำแข็งเบิดบ่
เด้
ยังไม่เดียวนึง
เบิดเบียร์ยังบักลายติ้มในเบียร์นะ
มันละลายไปเลย
มันมีกระติกไปใส่กระติกน้ำมันไรเด้รถจักร
เขากินได้ส่งนี่กินไม่ได้
ขายคลำจากโดนมาได้ขายคล
เดือนหนึ่ง
ำจากมือใช่ไหม
เขาเฮ็ดวันที่14หาก็ได้15มื้อ
อีก 15 มื้อ
กินเຄິ່ງໜຶ່ງ ๆ
สู้
กินเຄິ່ງໜຶ່งเด้
กินแนวอื่นได้
มันมี 15 ป๋องกะ
จะพอจึงเห็นเด้ มันท่อมไม่มีจบเลยนะ
เออ
กินแล้วก็เบลอเลย
เนี่ย ผมเร่งงานให้เสร็จ
เจ็บคอ
ที่กำหนดผมมาวัน
หน้าน้องมันตาอึดสัญญาณเลยดิ
แม่น เฮาก็ยังหลิ้นได้
โคตรอึดเลย
เข้าเฟซก็ยังหมุนติ้วติ้วเดียวนี่นะ